โอ้โหโดดสวย ท่าสวยแขนบัง แขนบังหรือเปล่าไม่รู้ ดับช็อตดับช็อต
อ๋อแดกแคโล
<laughs> กระดี่จิ๋วกระดี่จิ๋ว gungap สวยกำลังสวย มีผลงานมาเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ กระดี่จิ๋ว gungap หลังเขียวท้องเงิน นี่นะฮะ กระพงตีเก็บ